สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมปราโมททุ่งเปลือนะครับ นี่คือดอกแคทะเลนะครับหรือดอกแคน้ำนะครับ ดอกแคน้ำหรือแคทะเลนะครับ รับประทานได้นะครับ โดยการนำไปลวกนะครับหรือนึ่ง แล้วกินกับน้ำพริกนะครับ ลักษณะดอกนะครับ ปากนะครับจะเป็นรูปแตรนะครับ รูปแตรนะครับ แบบนี้นะครับ กลีบดอกนะครับมีทั้งหมดห้ากลีบนะครับเนี่ยครับลักษณะ กลีบดอกจะเป็นแตรนะครับ จะมีหลอดยาวๆแบบนี้นะครับ หลอดยาวๆดอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ดอกแคน้ำหรือแคทะเลนะครับเขาจะบานเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ จะร่วงนะครับตอน รุ่งเช้านะครับหรือว่าตอนเช้ามืดนะครับดอกก็จะร่วงลงมานะครับ ติดดอกเกือบตลอดทั้งปีนะครับ แต่ดอกจะมีเยอะประมาณช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ เปลือกมีสีเทานะครับสีเทาอมน้ำตาลนะครับ เปลือกเรียบนะครับ เปลือกค่อนข้างเรียบ เนี่ยครับ จะมี ลายของเปลือกนะครับ texture นะครับหรือว่าเปลือกก็จะแตกนิดๆนะครับเป็นริ้วนะครับ เป็นริ้วแนวตั้งไปตามลำต้นนะครับริ้วเล็กๆแบบนี้นะครับ ต้นแคน้ำหรือแคทะเลนะครับเขาจะมีกิ่งก้านน้อยนะครับ กิ่งก้านน้อยกิ่งก้านก็ไม่ยาวนะครับ แต่เขาจะไปเป็นพุ่มด้านบนนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นพุ่มด้านบนแบบนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับมีต้นแคน้ำหรือแคทะเลอยู่สามต้นนะครับ พอดีเขางอกขึ้นเองนะครับ ผมก็แต่งกิ่งแต่งก้านนะครับ เพื่อให้ลำต้นเขาขึ้นตรงนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ แคน้ำหรือแคทะเลนะครับ พบเจอในภาคใต้และภาคกลางนะครับ ภาคอื่นไม่มีนะครับ เพราะว่า เขาจะอยู่แถวริมทะเลนะครับชายทะเลหรือบริเวณป่าโกงกางแนวป่าโกงกางนะครับ ด้านหลังนะครับด้านข้างหรือบริเวณของป่าโกงกางนะครับ บริเวณที่มีน้ำเค็มท่วมถึงนะครับ อยู่ริมคลองนะครับ ที่น้ำทะเลหนุนขึ้นถึงนะครับหรือน้ำทะเลท่วมถึงนะครับ เขาเลยเรียกว่า แคทะเลหรือแคน้ำนะครับ ต่างประเทศนะครับพบในประเทศอินเดียนะครับ ประเทศศรีลังกา ประเทศพม่า ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซียนะครับ และหมู่เกาะต่างๆนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ การใช้ประโยชน์นะครับ ต้นแคน้ำหรือแคทะเลนะครับ สามารถใช้ในงานก่อสร้างได้นะครับ ทำบ้านทำโครงหลังคาบ้าน ทำพื้นบ้านทำฝาบ้านนะครับ ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ทำโต๊ะทำเก้าอี้ ทำเตียงนะครับ ทำม้านั่ง ทำชั้นวางของนะครับ กล่องใส่ของหีบใส่ของต่างๆนะครับ ไม้ของต้นแคน้ำหรือแคทะเลนะครับ ไม้เขาจะมีน้ำหนักเบานะครับ เป็นไม้ที่มีความคงทน สวยมากเลยครับเพื่อนๆครับสูงด้วยต้นสูงนะครับ สรรพคุณอย่างอื่นนะครับดอกนะครับ ดอกใช้เป็นยาแก้ไข้ ส่วนของรากนะครับ รากด้านล่างแบบนี้นะครับ รากของแคน้ำหรือแคทะเลนะครับ บำรุงโลหิต ขับเสมหะนะครับ ส่วนของใบนะครับ ต้มกับน้ำนะครับทำเป็นน้ำยาบ้วนปากนะครับ ดับกลิ่นปาก แก้กลิ่นปากได้นะครับ หรือนำมาตำนะครับ พอกรักษาแผลนะครับ นำมาตำแก้อาการคัน ส่วนของเมล็ดนะครับ แก้ปวดประสาทนะครับ เปลือกนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ เป็นต้นไม้ที่ มีประโยชน์เยอะนะครับมีประโยชน์มากมายนะครับ ดอกทานได้นะครับยอดอ่อนทานได้ ลำต้นก็ เนื้อไม้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกรากนะครับ ใบหรือเมล็ดนะครับใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนนะครับเป็นไม้ที่น่าปลูกต้นหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ สวยมากๆเลยครับเพื่อนๆครับ สวยจริงๆเลยโอ้โห